ใครบอกว่าฉันผิวดีอยู่แล้วแกดูนี่นะ นี่คือผลจากการไปตีกอล์ฟบ่อยเกิน แดดเมืองไทยก็คือครีมกันแดดเอาไม่อยู่จ้า วันนี้ก็เลยรีบพุ่งตัวไปคลินิกมากู้ผิวโทรมด้วยเมโสหน้าใสกลุ่ม brightening รักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวันเพราะเราแปะยาชาค่ะ ตัวที่ฟ้าทำวันนี้จะช่วยในเรื่องลดความหมองคล้ำให้ผิวเนียนขาวใสอิ่มฟูฉ่ำน้ำ คุณหมอมาแล้วก็จัดให้ทั่วหน้าเลยค่ะ แบบจุกๆ ตอนทำก็คือชิลมากไม่เจ็บเลยอันนี้สาบาน และนี่คือผลลัพธ์หลังผ่านไป1อาทิตย์ค่ะ แกผิวสวย glass skin มาก นี่คือหน้าสดกล้องสดนะคะ จากผิวแบบนี้อะเธอ พิกัดความสวยที่นี่เลยค่ะ เดอแจมคลินิกอยู่ในปั๊มปตท.สันทรายแม่โจ้ ขับเข้ามาแล้วเห็นเลยอยู่ชั้น 2 นะ พี่ๆที่คลินิกคือใจดีมาก แนะนำดีมากๆเลยให้ 10 เต็ม 10 เลยค่ะ แล้วที่นี่เขามีหัตถการหลายอย่างเลยนะ ราคาไม่แรงด้วย ดูแลเรื่องผิวฟ้าแนะนำที่เดอแจมคลินิกเลยค่ะ